ป๊าดน้อง มันดอกแค ยายคือบ่มาเก็บดอกแคเนาะโป้ทำอะไรโป้โป้เก็บดอกแคเหรอ ฤดูกาลมันละพี่น้อง กินบ่ทันดอก บ่มีผู้ใดมาเก็บเอาบ่หือ กินบ่ค่อยได้มันขมกินได้นิดๆหน่อยๆ พาเก็บดอกแค พี่น้อง ฤดูกาลมันแล้วดอกแค มีใบมีแต่ดอกหล่นเต็มเลย อืม แต่ผู้มาขายก็ได้ขาย แต่เจ้าของบ่มาขายพี่น้อง มักเอิ้นคนมาเอา ผู้เขาเจ้ามาขายเขาเจ้าก็สิเก็บไปหาหาขายอ้อมบ้าน ห้าบาทสิบบาท ยายเก็บดอกแคไหม เก็บไปให้ผู้ใดเพิ่นกิน อ๋อบ่ทันอยากก็บ่ต้องกินเก็บให้ผู้ใดไม่รั่วบ่ มันกินบ่ กินกับหยังล่ะมันหลายโพด หน้ามันเหรอเนาะฤดูกาลมันเหรอ พุ่นนะทางพุ่น
โอ้ยมาถูก
บ่เก็บก็หกบ่เก็บก็หกพี่น่ะยายทางพี่
ไม่เห็นมีเป็นหยังไว้เพิ่น
เป็นหยังสิบ่เห็น
ว่าหยังน้อย
บ่ มันผักหวานข่อยพี่น้อง ผักหวานกำลังงาม มีเห็ดแต่ได้เห็ดมามื้อใดสิมาเก็บเอายายผักหวานกำลังอั่น เก็บบ่ มีแนวเฮ็ดใส่ โป้ไปสร้างใดล่ะ สวนครัวเล็กๆแย่งซุมื้อพี่น้องสวนครัว อากาศมันร้อนน่ะได้รดผักรดหยังก็คลายร้อนพี่น้อง โอ้ ผู้ใด นี่เด้บักเขือ ยายก็รดอย่างเดียวบ่มาเก็บมันก็แก่เบิ่ง ยาย นี่บักเขือเจ้าคือบ่เก็บ บักเขือจนมันแก่ เพิ่นมาหดอย่างเดียวเพิ่นบ่เบิ่งว่ามีบักเขือพี่น้อง หมดหลาย จนว่ามันแก่ เดี๋ยวรอหน้าฝน รอหน้าฝนอีกจักหน้า มันก็สิงามของมันล่ะมั้งบักเขือ ต้นบักกบ มันบ่สูงพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันสิสูงจักหน่อย ติปิติปิอยู่ส่ำนี้ล่ะ แต่เว้นความแก่คนพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นแสงแดดกำลังจ้า นี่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 อยากไปป่าอ้อยเดี๋ยวไม่ไปไม่ไป ไปเข้าบ้านปะ อยากไป แต่บ่พาไปดอก ขี้ตรงนี้ก็ขี้ได้โป้เนี่ยเนี่ยที่รกๆทำไมโป้ไม่ขี้ล่ะลูกจะไปทำไมป่าอ้อยฮะ อยากถามไปป่าอ้อย ฮะโป้จะไปทำไมป่าอ้อย ฮะ ไปขี้ปะ ไปเร็วนี่ คืออยากให้เราพาไปป่าอ้อย จักสิไปขี่อหย่างไกลพูนน่ะเถียงนาพุ่นละเป็นกิโลพุ่น <laughs> คันบ่พาไปจั่งซี้ละเหงาหงอยเศร้าสร้อยมันบ่ยอมถ่ายแถวนี้พี่น้อง ทั้งๆที่หม้อง นี่ก็มีเดะเนี่ยเหมาะสำหรับที่ขี้ถ่ายเลยเนี่ย ตัวอีหลามสองตัวมันก็สิมาถ่ายแถวนี้ล่ะทำธุระแถวนี้ แต่ปีโป้บ่ได้ดอกต้องเข้าป่าอ้อยพุ่น บ่ถ่ายบ้านเจ้าของ แหลก ให้ตาหลวงพาไปไหม ให้ตาหลวงพาไปไหมหนุนๆมาดูตาหลวงกันเร็วเร็วเร็ว มาดูตาหลวงสิ ตาหลวงทำอะไร หาหยัง พี่น้อง จักว่าหาอหยังเลย หาหยัง โอ้ยมันบ่มีหยังดอกยายมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นมากุ้มอาหารไอ้เกี้ยขี้ฝอยอยู่นี่
นี่แต่น้อยน้อย น้อยทำนี่แหมน้อยใหญ่
บ่เอาบ่เอา
น้อยใหญ่มันแบบเหรอ
โอ้ยบักขามบ่เชื่ออึด โอ้ยเงือดหลายแล้วบัดนี้ นี่ประมาณนี้ก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปนึ่งข้าวเป่าไฟก็สวยแล้ว ฝากกดติดตามมาเด้อจ้าพี่น้องฝากกดดูหน่อยนะคะ
ไปอย่างเดียว
ช่อง สไตล์บ้านนา ทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง
โอ้ยพอเห็นเรา
แฟนเพจ
แค่สองหน่วยหน่อยใส่ที่ก้อย
นี้